ดีนะจ๊ะ หมูนั่งกินขนมจ้ะ ฉันสั่งให้เจ้าไป
ฉันสั่งให้ฉันออกไป สั่งให้ออกไป
ฉัน
สั่งให้ฉันออกไป
เงียบ เงียบ เงียบ
ได้ยินไหมที่พูดอะ
ได้ยินผม
ฉันสั่งให้เจ้าออกไป
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
เติมพลังกันด้วย
ฉันนำนำ
นำนำ นำนำแบบไหน นำนำแบบไหน
มันอันบุดะ
อันโดดะ
อันเบื่อที่พี่เต้ยังไม่มา ที่มาช้านะ สวยพิงดูนะ โอเคไหม โอ้ พิงดูนะ
มึงดูหน้ามึงกัน ไปโพสต์ลงในติ๊กต็อกกับยูทูบกับเฟซกับ
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
ฉันสั่ง
ฉันสั่งให้เจ้าออกไป เล็กมาก เมื่อกี้น้องเสือตาไข่อย่างเงี้ย เออ แบบนี้จะ
ฉันสั่งให้เจ้าออกไป
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
ฉันสั่งให้เจ้าออกไปเว้ย
ล้างมือกันหน่อย
เติมน้ำด้วย อร่อยมาก ของฟรีก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย มันโดนไล่ค่ะทุกคน โดนไล่ มันโดนไล่ <laughs> มันโดนฉันไล่
เอ้า ฉันสั่งให้ฉันออกไป
ฉันสั่งให้เจ้าออกไป ฉันก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน เริ่มคลิปมาก็บาปเลยเว้ย
ฉันสั่งให้ฉันออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันสั่งให้แกออกไป แต่เธอพูดผิด ทำร้ายหมา เมื่อกี้ก็ทำอย่างนี้ เตะ นี่ นี่หมานี่ เตะปัง
สมน้ำหน้าโดนหมาไล่กัด
อ่ะ เอาเร็วๆ รีบกิน ล้างไม้ล้างมือ
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
เงียบ
ฉันบอกเอารับมาละ
เงียบไปมึงอะเงียบไปเลยมึง
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
เอาทิ้งไหนนะมิน
แต่ก็ถ่ายแกอยู่เหมือนกันนะ อุ๊ยนิวไปทิ้งถังขยะตรงนู้นเลย
อุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถังขยะอยู่ตรงนู้นไปเลย
จบ
ก็เหมือนเนาะ
ได้ในถุงนั้นก็ได้ลูกทิ้งในนั้นเลย อันไหนที่เป็นขยะเอาทิ้งใส่ถุงเลย
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
ฉันสั่งให้เจ้าออกไป
ไม่ฉันสั่งให้ฉันออกไปดิ คุยออกมาสิอุ้ย
มึง
เห็นใจฉันกินน้ำด้วย
พวกมึงจะเต็มสักวันได้ไหมเนี่ยเอามึงทิ้งทำไมกูจะวางอยู่
อยากได้ไหมอยากได้ไหมเดี๋ยวมาให้คุยถังขยะเลย
ก็คุยมาสิ
เอาเลย
นู่นกล่องฉันกล่องที่วางขนมฉัน เว้ย
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
ไม่ออก นี่ทุกคนมันแกล้งฉัน
ทำไมทำไมหัวเราะ
คณะฝึกซ้อมของเฮาเด้อ
อืมบ้านพอดี
ครูดากับครูกิ๊กจะกลายเป็นคนดังเพราะว่าตอนนี้ถ่ายลง YouTube อยู่
เลยคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไมต้องมาถ่ายลง YouTube ในงานอะไรอะฮะ
งานฝึกซ้อมเปิดงานมาแล้ว
อ๋อเหรอ อืมดังอะไรดังไฟเหรอ ไปดังไฟใช่ไหม
เติมส่งไปเติมไฟไง <laughs> ชื่อบางหายวางกับเด็บหมวยก็ได้วะ
มาทำอะไรเนี่ยมัวแต่นั่น
คนเหมือนที่เราหลับแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
ไม่รู้กำหนดค่ะฉันสั่งให้ฉันออกไป
จะหลุดได้ยังไงวะ โง่ชิบหาย มาอีกแล้ว
อะไรฉันสั่งให้ฉันออกไป ไปหัวหน่อยระวัง
ฉันสั่งให้ฉันออกไป
เริ่มหรือยังคะคุณพี่
เอาก็เริ่มสิคะฉันไม่ได้เป็นคนโตตั้งนะคะ
คุณพี่ไม่เต็มเองอะค่ะ
เราเต็มสักวันไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ปัดไม่ปัด
พี่นิวก็เหมือนกันนะบางวันเต็มบางวันก็ไม่เต็ม
เอา ดูออกไปก็อีฉันที่มันไม่
อ๋อ
ไม่
โดน
เริ่มเลยใช่ไหม
กันเมื่อคืนเขาไปเฮ็ดงานอีกกัน
เออ
บาบาบาเอ๊ะของฉันไปไหนแล้วน้องลืม
แต่เช้า 9 โมง
อีดอก
เขาบอก
ใช่ไหมไม่ใช่ดีกว่า
ไม่ใช่ก็ไม่ต้องอ่านไม่ใช่ตกนี้เหรอ
เอา
ไหน
ฉันสั่งให้เจ้าออกไป
เอาเขาไปกันเบิดอยู่ เออ
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินโครงงานคุณธรรมระดับ3ดาว
เอายิ้มง่ายไว้สวยก่อนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวยิ้ม
ยิ้มง่ายไหว้
ยิ้มง่ายไหว สวย
เป็นมิตร จิตอาสา
ซ้อมอยู่ที่เด้อ
เฮฮาเวลาเรียน
เออ
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินโครงงานคุณธรรมระดับ 3ดาวทุกท่าน
ไปซ้อมมันเต้ แล้วเป็น ของโรงเรียนคำส้มแล้ว
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านป่าบงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ดิฉันเด็กหญิงเมธาวีแพงวาปี
เรียกว่าอี ได้เข้าไปให้ได้จอกนึ่งข้าวไปนำ
ดิฉันเด็กหญิงปริชยาพรขนเกี้ย
ข้าวเหนียวไปนำ
และกับผมเด็กชายทิติชโยกรกองเผือก
ลงมาแล้วทีเนี้ย
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องรับผิดชอบดีมีจิตสาธารณะ
ลงมาแล้วที ได้อะโวคาโดไหมพ่อหลวง
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เฮียอยู่
ที่มาของปัญหาการพัฒนานักเรียน
ค่ะ เออ
ให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงาม
โอ้ย
เป็นเป้าหมายสำคัญของการจัดการ
บ่จ่ายเป็นแล้วเนาะ วัน
ใครติด
ศึกษาใน
พุธก็ไป
บอกแล้ว
ปัจจุบัน
นอนสองคน
โดยเฉพาะการปลูกฝังความรับผิดชอบและการมีจิตสาธารณะ
นอนหนึ่งคืนอีพุทธยืม 10 ปี
ซึ่งถือเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สังคมไทยคาดหวังจากเยาวชน
เออว่าสิจ่ายเป็นหมดแล้วแต่ว่ามันไปนอนทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย
เนื่องจากนักเรียนในระดับ ประถมศึกษาอยู่ในวัยที่กำลังซึมซับและสร้างพื้นฐานนิสัย
เออ
การจัดโครงงานคุณธรรมระดับ
เออ ใครบอกไปแล้วแต่
คุณธรรม จึงเป็นแนวทางที่เหมาะสมในการพัฒนาเด็กให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
เขาก็ต้องทำ บอก น่าจะรู้ว่า
การรักษาความสะอาด จากการพบว่า
ได้
นักเรียนบางส่วนยังขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่
ใจเย็น เขามีผลงานแล้วดิ
เช่นการทำเป็นประจำวัน
เขามีผลงานแล้ว เขามีการันตีแล้วเขาก็เลยว่าจะไป
การรั กษา
ตอนนี้ไปแล้ว
ความสะอาดห้องเรียนจึงเกิดแนวคิดในกา
นะเครื่องไป ดู ในเว็บมันมีขายแล้วเขาก็เลย
ร จัดโครงงาน
กลัวว่ามันจะ
คุณธรรมเรื่องรับผิดชอบดีมีจิตสาธารณะขึ้นมา
ยาวมาก
เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนานักเรียนให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์
วัตถุประสงค์ 1. ให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับ
มือแฝงนะ
หน้าที่ความรับผิดชอบและระเบียบวินัย
ได้เลย มา
2.
ซ้อม
ให้นักเรียนรับผิดชอบและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและมีจิตสาธารณะมาโรงเรียนทันเวลา
เอาคอมไปนำเพราะว่ายังน่าจะต้องโทร เพราะว่ายังไม่ได้การ
3. นักเรียนตระหนัก
เพราะว่าเอานำเสนอนี่คือ
พอดีมือฉัน
ในหน้าที่ความรับผิดชอบมีจิตสาธารณะ
ได้แค่
ขอบใจของจ้า
ว่า
บริเวณเขตรับ
เดี๋ยว
ขอให้คอมเจ้าของไม่ไหวเอา
ผิดชอบสะอาดมีระเบียบ
เจ็บหนอกเจ็บหนอกไป
ของเจ้าไป
วิธีการดำเนินการ
นั่นยังว่าภาพมันบ่เห็นนะโบไปเลยภาพยังว่าเดี๋ยวเห็น
ชี้แจงให้นักเรียน
เอานี้ให้หน่อย
รู้ความเข้าใจ
อะไรทิ้ง
ทิ้งไหลโย
หน้าที่ความรับผิดชอบ
เดี๋ยวแม่ก็เอาให้ใหม่
ส่งไปก็บ่ได้เพราะเครื่อง
ระเบียบวินัยและมีจิตสาธารณะ
น้องหอยคือบ่มี
กินแม่ขอบอกอีกคำหนึ่งนะ
2. การกำหนดบริเวณเขตรับผิดชอบ 3.
ไม่รู้ไล่เอาไปถามร้านเมื่อกี้เนี่ย
แบ่งกลุ่มเพื่อทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบ
เนี่ยร้านกูเลยว่าทำไม ตอนแรกเข้าใจใช่
4. เลือกหัวหน้ากลุ่มเพื่อดูแลการทำความสะอาด
ตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นเพราะ ตอนแรกเข้าใจมันเป็นเพราะเน็ต
5. ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จ
เน็ตไม่ดีใช่ไหม
6.
ก็ใช้เน็ตโรงเรียนแล้วใช้เน็ตแฟนตัวเองแล้วกลับไปบ้านก็เหมือนเดิม
สังเกตพฤติกรรมการปฏิบัติงานของนักเรียน 7.
ก็แล้วอยู่ที่คอมแล้วว่าพอได้
สรุปและประเมินผลการปฏิบัติงาน
ผลการดำเนินงานโครงงานเรื่องรับผิดชอบดีมีจิตสาธารณะโรงเรียนบ้านป่าบง
พักลง พอพักลงไปแล้วมันก็บอกไม่ เลยมันเป็นเพราะอะไรเราปิดกั้นอะไรอยู่ ไม่รู้
ได้ผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมดังนี้
ต้องถามน้องทีมที่เขาใช้กันว่าเป็น
ด้านคุณธรรมความรับผิดชอบของนักเรียนนักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
นี่ทำเขาใช้กันว่าเป็น PDF หมดแล้ว เพราะว่าถ้าของน้องพลอยก็มีปัญหา ต้อง โปรแกรมเดียวกันเหรอ
มากขึ้นเช่น
ใช่ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าตัวหลัก
การทำเวรทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ
ตัวเมน ที่ทำ เหมือนที่มันเป็นปอพอของ
พอ
เออ
ท่านบอกฉัน
เวลานี้
ไม่ได้เปิดแมคโคร
ลองไปอ่ะ
นักเรียน
ไม่
ตรงต่อเวลา
มันเป็นลักษณะก้อนมันเปิดได้เลยในคอมตัวเองอ่ะ
และมีความตั้งใจในการปฏิบัติกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงงานด้านจิตสาธารณะและการทำงาน
เปิด ตอนแรกอยู่ๆก็เปิดได้ตอนแรกเปิดได้อยู่ใช่ไหม
ร่วมกันนักเรียนมีความ
เคยเปิดไหม
ตอนแรก
สามัคคีช่วยเหลือ
ทำได้แต่พอทำแล้วแก้ไขแล้วไม่ได้
ซึ่งกันและกัน ทั้งในชั้นเรียนและกิจกรรมส่วนรวมของโรงเรียนมีการแสดง
ก็งงเหมือนกัน ก็เลยหงุดหงิดอยู่นี่ไงพอไปแยกเข้า
เราคัด
ออก
แล้ว
ลอกแบบไหนอะ
ถึง
ต้องดูไหมว่า
ความมีน้ำใจเช่นการช่วยเหลือครูเพื่อนนักเรียนและการ
คัดลอกตรงนั้นมาให้เราทำ หรือว่าไปคัดลอกจากตรงที่เราแชร์
ดูแลพื้นที่ส่วนรวมของโรงเรียนให้สะอาด
เออนี่นะนี่นะข้างบน
เพราะว่าบาง
และน่าอยู่
มัน
ที ว่าบางทีของหนูอะที่มันขึ้นนั่นน่ะคือเราไม่รู้ในเรื่องจริงๆนะเราเคยเป็นเหมือนกัน
ด้านบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม ในโรงเรียนโรงเรียนมีบรรยากาศ
พอรูปนี้เราลบออกไปจากเครื่องแล้ว
การเรียนรู้ที่
เออ
อะแต่
เราไม่รู้
สะอาด
ว่าใน
รูปนั้นในเครื่อง
สวยงามและ
ไลน์ในอะ
หรือเปล่า
แต่ถ้าเราจะให้คุณว่ามีรูปที่น้องพลอยคุยอะมันจะ
เอื้อ ต่อการเรียนการสอนมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียน
คุณไม่ไหวแล้วในโลกใน
รวมถึงนักเรียนเกิดความสามัคคีความใกล้ชิดเป็นมิตรมากขึ้น
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเยอะมากไม่พอทีเนี้ย แล้วพอมีตัว
ด้านการเสริมแรงนักเรียนมีความ
เราไม่มีภาพหลัก ในเล่มทั้งหมดทุกด้านเพราะเราทำเฉพาะด้านของเรา
ภาคภูมิใจในการทำงานจากการ
อ๋อ
แล้วทีนี้มันเลยกลายเป็นว่าพอจะมารวมทุกด้านปุ๊บ
ชื่นชมการรายงานหน้าเสาธงประจำวัน
ต้องเอามาครอบมาสักเล่มเอาเองเพราะว่ารอให้เขาทรงพับให้เขาได้
ความเชื่อมโยงคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านป่าบง
ทำโฟลเดอร์แบบที่ไว้เมื่อก่อนเนี่ย ด้วยความที่ว่าเราแยกกันทำเนาะอย่างของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็แยกทำ
คุณธรรมเด่นที่โรงเรียนเลือกมาเป็นเอกลักษณ์เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม
ของตัวเองก็แยกทำของคนอื่นก็แยกทำของเราก็แยกทำ ตอนเนี้ย
ที่
เป็น
สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน
โฟลเดอร์โครงหนึ่งโครงสองโครงสามแล้วใช่มันต้องทำเอาไว้แบบนั้นตั้งแต่แรก
และชุมชน ยิ้มง่ายไหว้สวยเป็นมิตร
ถ้ารับผิดชอบอะแต่ทีนี้มันเลยกลายเป็นกระจายว่า
จิตอาสาในทางเวลาเรียน
เดี๋ยวดึงอันนั้นมาเข้าดึงอันนี้มาเข้าดึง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 
ซึ่งหน้าที่สอดคล้องกับโครงงานครูจิตอาสา
ทีนี้เราก็อยากจะให้ทำสมบูรณ์ที่สุดเพื่อเติมเต็ม
นักเรียนเสียสละช่วยเหลืองานส่วนร่วม
เติมเต็มทั้งโครงงานคุณธรรมเติมเต็มทั้งวิทยากร
เพิ่มขึ้น
เริ่ม
คุณธรรมค่ายคุณธรรมอะไรเนี่ย
บ้านป่าบง
โรงเรียนบ้านป่าบงขอ
ที่เติมเข้าไปที่เราทำมาใหม่ทั้งหมดอะเติม
จบการนำเสนอ
เราไม่อยากเติม
ไอ้ที่ทำอยู่แล้วเนี่ยเอาไปเติมให้มันซะดีกว่า
เพียงเท่านี้
ใช่
เราทำไว้ทิ้งมันซื่อๆ
โรงเรียนบ้านป่าบงขอ
เราไม่อะไร
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบ
เหลือแต่ไม่อ่าน
เอาให้ใสๆแบบนี้เลยนะลูกนะแบบนี้เลยนะเสียงแบบนี้เลยนะ
แม่นบอรัวๆมั่วๆมั่วๆตอนนี้กรรมการเขาฟังนะ
เออ
เออ
ใช่แบบนี้แหละกรรมการเขาจะคุยกันอย่างนี้แหละไม่ตั้งใจฟังหรอกนี่คือธรรมชาติของกรรมการ
เออ
อัดคลิปอยู่นะเนี่ยอัดคลิปลง YouTube
เอาตายแล้ว ไม่กวาดห้องนี้อะไรกันคลิปอะไรตอนนี้
กรรมการรู้ เอ้า
คลิปอะไรตอนนี้
ครูไม่เห็นไงครูบอกว่าเข้ากล้องไปแล้วหนึ่งแมตช์
ไป ไปฉัน
อ่ะ ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ใช่
อยากเข้าแล้ว
โอ้ยแล้วอัดคลิปลงอ่ะ
ครูอัดครูอยากเข้าแล้วครูก็ไม่บอก พี่เต้เอาน้ำให้หน่อยพอดีไม่อยากรู้เพราะว่ามันจะมีเจ้าเวรเจ้ากรรม
เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่เจ้าเวรเจ้ากรรม
เจ้ากรรม กำลังตามมาขวดเก้าอี้อยู่
เจ้ามันกำลังก่อนเจ้าอี้ฮะเจ้าอี้ เก็บเอง
เล่นแบบระบบสัมผัส
เอาดีๆเอาดีๆเร็วๆ
เอา
จำได้บ้างไหม จำแบบไม่ดูได้ไหม
กลับไม่ได้ครับ
ได้แค่ ได้40%ค่ะครู
10%
ผมจาก 20% ความมั่นใจผมเหลือ 10%
เอาทำไม
ตกใจกับคำถาม
เอา
ไม่ต้องตกใจ
ไฟดับเหรอ
เราทำอยู่แล้วก็
ครูไฟดับ
ไฟดับอะไรไฟตรงนั้นยังเปิดได้อยู่
ไม่ครูปิดพัดลม
เอาโอ๊ย
มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบที่เราทำอยู่แล้วให้หนูเข้าใจว่าอย่างนั้น
กดหยุดคลิปไว้ก่อน
จับตรงนี้มันเป็นคุณธรรม ถ้าเขาถามอ่ะ หนูก็ต้อง
ดู
ตอบยังไงนะ
แล้วก็นั่ง
โฟกัสโฟกัส
ตอบยังไงนะที่บอกว่า
พี่เต้
คำตอบทำไมหนูมาทำทำไมหนูเลือกโครงงานนี้อ่ะ
ไป ขอเข้ามานะครับ
หนูตอบยังไงนะ
ทำให้นักเรียนกระชับความสัมพันธ์ให้นักเรียนสนิทกันมากขึ้นไม่ทะเลาะวิวาท
ไม่ทำไมถึงมาเลือกทำ ที่มาทำไมเลือกทำโครงงานนี้ เพราะมันเป็นโครงงานคุณธรรมเกี่ยวกับความรับผิดชอบ ซึ่งนักเรียนอ่ะ
โอ้เอาของไปเปิดเด้
ต้องมีคุณธรรมใช่ไหมแล้วความรับผิดชอบเนี่ย มันตรงกับ เพื่ออย่าง
เขาอีลองส่งเขียนวางให้กันของครูรัตนากรแล้วเปิดบ่ได้
มันตรงกับ หน้าที่ที่เราได้รับผิดชอบอยู่แล้วแต่ต้องนึกถึงสภาพบรรยากาศที่เราอ่ะ
เราทำจริง
ได้รับผิดชอบคือเราทำจริงๆแต่ว่าคุณครูเอานำมานำเสนอให้เป็นรูปแบบของโครงงาน
ค่อยๆ
ครูว่าไปเปิดของมั้ง เอามาอยู่ค่ะ เปิดได้เลยงานขึ้นก็เปิดได้รถ
เอาลองดูดิครูพลอยครูเอามา
กินลูกชิ้น
ลอง
หาอะไรกินละ
เนี่ยครูกินเหลืออีก7 นาทีเดี๋ยวของ
เต้ใจชัดเลย
เจอแบบว่าเมียอยู่ข้างหลัง ดูอันนี้
ครูรัตนากรลงทุนไปบ้าน
เอาอย่างของเอาติ
เดี๋ยวเบิ่งกันนะเบิ่งของว่าเบิ่งอะไรของเจ้าของเขาเห็นที่ไร
บ่ของแกมันมีปัญหาเปิดบ่ได้
ไปกันหมดเลยเหรอ ไปแหละ
ไม่เห็นที่ตักเลย
เพื่อนเหี่ย ครูก็เหี่ยเหลือคนเดียว
ได้กินได้เก็บ ว่า
โอเค โอเคมากขึ้น ไม่เอา อืม ไม่ถอดปลั๊ก
เวลาเลิกเรียนนะคะพี่มันไม่มีที่ตักขยะ
ไปตามเพื่อน มาดูนะคะมันไปทำอะไรกัน ฉันบอกให้คุณออกไป ออกไป ออกไป นี่นะคะ จะเดินลงไปถ่ายกันจ้ะ
ใครมากับหมานะ
กู
บ้าเหรอ ใครมากับหมาวะ
ไอ้เต้ ไอ้เต้มากับหมา
พี่เต้ พี่เต้มีเพื่อนเป็นหมา
กูถ่ายอยู่นะ
พี่เต้มีเพื่อนเป็นหมา
บ้าเหรอ ถ่ายคนขี้อ่ะ
ถ่ายคนขี้
บ้าเหรอ ถ่ายคนขี้อ่ะ
มา มานี่ มานี่ มา
บ้าเหรอ เอาหมาไปในห้องน้ำ เดี๋ยวให้หมากินขี้เลย
มาดิ แล้วหมามันอาจจะกินก็ได้นะขี้อ่ะ
นี่มา มานี่คน กลับมาแล้ว
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณจ้า
ไปตามเพื่อนที่ขี้มาซ้อมกันจ้ะ ช่วยกูด้วยค่ะ ช่วยกูด้วยค่ะ มาพร้อมหมานะคะ ตะละ ตะละละ ตะละละ กดเข้าไป ตุ้ม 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 เฮ้ย เสร็จยังเว้ย
ขี้อยู่เนี่ย
เฮ้ย
ถ้าไม่ จะให้เร็วไป เดี๋ยวเอาขี้ปาหน้าให้
กูนั่งพัก กูนั่งพักอยู่ กูจุกตอนเนี้ย กูจุกไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้กูถ่ายพวกมึงอยู่
บ้าเหรอ ถ่ายคนขี้เนี่ย
นี่ แต่ถ้ามึงเสียแล้วก็เอาโทรศัพท์ยื่นเข้าไปถ่ายในรูนั้นนะ
กูไม่ถึง เดี๋ยวโทรศัพท์กูตกน้ำ
สาธุ ขอให้โทรศัพท์มันตกน้ำ เออ พี่มิว พี่มิว น้องมีกายกรรมจะโชว์ให้ดูว่า
กูไปละแม่ง
แป๊บนึงนะ โอ้ เสียดายว่ะน้ำไม่ถึง เสียดายน้ำไม่ถึง โอ๊ย ไปดีกว่า อันใหม่แหละ มันเดิน มันเดิน มันไม่เห็นเงาเนาะ เออ นะมันเนี่ย มึงบ้าเหรอ ถ่ายคนขี้นะ ปาดหน้าแม่งเลยเหี้ย โอ้โห ใครแม่งทำอะไรเวรตะไลเนี่ย โอ้ย
ฉันบอกให้ฉันออกไป
บอกเองเหรอ
ให้แม่นๆ เดี๋ยวจะพาไปซ้อม
สูญสลาย บ๊ายบายจ้า